อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน ย่างแล้วแต่เล็กอุลตร้าแมนนั้นว่าแต่เล็กพี่โอปลาบูตอง
ต้มยำกุ้ง
บัวบกใหญ่บัวปะตายบ้า ไปเลยงั้นแหละบัวแก้วจักรดกุ่นเป๊ะอ้าย
วุ้นเส้น
ตายตรงไหนตายตรงนี้เลยก็ได้ลูก แต่ว่า
เออเป็นว่ามารายาทดีมาก
เอ็ด มันไหวดิว่าติ้นพี่น้องครับติ้นว่าเศร้าไหวกว่าก็ไหวแล้วว่ะ
เออ ก็ควายก็ว่ายนั่นว่า เอ้นี่มีได้แล้วก็มาวันเด็กอุ้ยที่นี่มีมีควายสีดำกันนะเรื่องมาเหมือนวัว
อ่าต้น มันไม่รู้จักมันมาแต่กรุงเทพพี่น้องครับได้กรุงเทพก็
เออ
ก็มาเที่ยวโอราก็จบโอราซึ่งก็มาเที่ยวซึ่ง
ได้กับโดรา
ได้ได้กับเออรู้แล้วว่าได้กับโอราเออไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมก้อยได้ก้อยได้เออแต่ว่าพอต้าไม่นู่อ่ะใช่โบเด็กกันไหมมันว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนกันว่ะซึ่งพอต้าไม่นี่อ๋อพวกนุยวะ
อ่ะ
ซึ่งไม่รู้อ่ะเมียเมียเออ
เมีย เออไม่ได้ก็ไอ้ปื้อ
เออไม่ได้ซึ่งพี่น้องกับว่าแต่เล็กพี่น้องกับอย่างไม่ก่อยกว่าซึ่งผมนี่พี่พี่เออได้ไปโรงเรียนพี่น้องครับซึ่งแต่เล็กพี่น้องครับชุดนักเรียนพี่น้องครับตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธอัดทุกพี่น้องครับชุดเดียวนั่นแหละ
อะไร
ไม่ได้ซัก ไม่ได้ซักพออย่างตัวเดียวแต่ซักมันไม่แห้งปิวซึ่งตำปลือพี่น้องครับเตารีดกาไม่ตาบานไม่แต่ก็รวยก็ยังเตารีดไอที่วัดใจท่านเอารีดได้ซึ่งเราพี่น้องครับไม่มีเตารีดตำปลือพี่น้องครับ
เป่า
เป้าเป้า เราเป้าเลยได้ใจเพื่อไอ้แป๊ดเอามึงป้าโลจริงแล้ววันนี้ โยไม่ตำปลือพี่โอ กอนีนอนนะครับนะกอนีนอนพี่น้องครับยกทีนอนขึ้นก่อน ใจตายจ้า เรื่องจริงพี่น้องครับใจตายจ้านี่ตามบางคนก็เคยบางคนเคยตั้มนะบอยดูจะใจตายจ้าซึ่งเอาตีนอนเอาซาตับบนซึ่งว่าเจ้าไปโรงเรียนเรียนเป๊ะอืมตึงพี่น้องครับตึงแต่เล็กไม่กว่ากว่าพอวันเบิดปั๊บพี่น้องครับตำปลือมาจุดเกียงปองจุดเกียงปองพี่น้องครับก็มีความทุกข์ที่ว่าแบบอ่าจมแดงจนเดือมจมดาวพี่น้องโยป่ายางโยไม่ใช่ว่าโยบ้านนะโยกองซี โยกองซีพี่น้องครับเป็นกองซีซึ่งสัตตินีกับพี่น้องครับครับจุดเกียงอ่าไอ้นั่นนะก็อยากเกียงปองซึ่งเจ้ากำนายเว้นพี่น้องครับมันอย่างจริงคืนนั้นกับจุดเกียงปองซึ่งผมพี่น้องครับนอนเบอร์จัดเอาเกียงปองติดมุงจนว่าได้ ว่าได้กล้วยมันดุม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 ว่าปอผมตำรวจมาดิตำรวจแกก็ไม่รู้ว่าห่วงผมหรือว่าแกเครียดผมมันเพ้อพี่น้องครับแกจับผมแต่แกเวี่ยงติดว่าเลยตำรวจ เออความรักอ้องปอนไม่ได้ตำปลือนะครับถึงพี่น้องครับคนชีวิตเด็กชนบทพี่น้องครับ ไปโรงเรียนนั้นว่าเจ้าไม่ต้องแรงตึงกับกีมูกนี่ดำรู้ไหมได้เกี่ยงปองงั้นแล้วมันติดควันไปจนว่า ซึ่งพี่น้องครับความทุกข์ความสบายที่มันมันห้าไม่ได้เลยในปัจจุบันผมถือว่าเป็นความสุขที่ผมอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นนี่ผมคิดออกบั้นปลายชีวิตผมผมไปปลูกน้ำปลูกแล้วอยู่ในในป่าในเก้าเราพี่รู้เออมันเป็นความรู้สึกที่เรายังโยนไว้ว่าเป็นความสุขที่จบ ปัจจุบันมันสบายจริงกับพี่น้องกับรถรากันคำนาคุมไขว่คว้าอะไรก็แต่มันช่วยทดงดน้ำมีโทรศัพท์มีเควสมีได้ทั้งหมด แต่ว่าสิ่งที่มันขาดคือความรักความอบอุ่น สมัยก่อนพ่อกับแม่ถึงว่าเราจนบรรลุกันแล้วแต่แต่ความรักคือแม่กับเราได้อยู่กับเราตลอดนะเตือนว่าแต่เบอร์นี้พอว่าเจ้าผมไปโรงเรียนแม่ไปทำงานลบมานู่นแล้วกับเราลบไปโรงเรียนเลยแม่ไปลบบานที่นะครับซึ่งพี่น้องครับความรักของคำว่าสถาบันครอบครัวมันไม่ค่อยเกิดแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับอยากกลับไปใจแต่ในบทนี้พี่น้องครับเราจะเลื่อนรอยให้พี่น้องได้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนโบราณโบราณเขาอยู่กันปลือนะครับนะแล้วมากับกายนะเป็นรูปยาจิตและมือก้าวไปหยิบไปหยิบเมายามเตย
ไม่ว่ากับกายนะเป็นรูปยาจิตเดินเข้ามาหยิบหยิบเอายามใด
มากับกายเป็นรูปใจใจมือหนึ่งจูงควายหัวบาแบกเตย
ไม่ว่าทำรูปน้องเออใจใจมือหนึ่งจุงไฟหัวบาแบกไทย
แล้วไอ้ควายตัวนี้ก็บางที่มุกนักเรามาคอยชะชะชะคอยไปแม่นะ
เมื่อนี้น้องเออมุกนักมาเราก็จักอาจักอาจักคอยไป
วันมันเที่ยงแล้วก็มาเรื่อยๆแต่ต่อเลยจะรู้นะจะรู้ถึงนะ
เทว่าวันเที่ยงนะมันมาไรไรต่อได้จะรู้จะรู้ตึงนา
แล้วว่าคุยเตโน โอ้
ไรลาวอะกะ
โอ้
ร้อยลาวแต่โรงลาว เป็นไงเลยอ่ะ
โอ้ย ว่า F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 
F A
F F แม่โอ้ยแม่ยกเออ ว่า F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 
F U
F U ว่า F U เออ F เลย F นี่ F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 
F ไอเลยหรอ
F E F E
อะ ไปเลยต่อจะ
ว่า F E พอ พอมาเลยเหรออีลงเลย
อะ
ว่าเจ็บคุยแม่
โอ้
เจ็บคุยเป็นคุยตีดเลยค่ะ
ไปคุยตี
ตึงคนใจเล็กนะกะแต่เป็นโรเป็นร้อยพี่โนกับเป็นจริงๆเป็นคุยตีดไม่รู้จักไหมกับคุยตีดนี่
อ่ะ
เออบางคนไม่รู้จักโรโกโรเกาโรแก่โรโบราณโบราณ
นั่นเลย
นะครับก็เรียกโรคุยตีดนะครับเป็นหน่วยเป็นหน่วยตึงโตกยาดวดดุกเอ่อโตกยานวดดุกตะกี้พี่น้องกับมันแต่งเจ็บอะไรกันนี่นะครับแม่เอ้ยแม่หน้าเมื่อหน้ามีเออหน้าเมื่อหน้าคุย
น้ำคุย
ไอ้
น้ำไม่มี
นะแม่กะว่าเจ็บเออว่าคุยเตนะนะมันเปลี่ยนเจ้ากรรมมันมาทำไมปีแล้วไอ้ปีเศษซะ
เทว่าคุยเทศแล้วมันเทศเจ้ากรรมมาทำไมปีหลายปีเทศนะ
เรามาอีแปกแล้วนะมาครอบค ควายส่วนวันมันชายมันชายไปใช่ปะ
ได้ว่ายิบเอกก็ว่าขอบขอควายจนวันมาจ่ายมาจ่ายไปจ่ายปา
มันนั่งเมียอยู่แล้ว มันนั่งเมียอยู่แล้ว
อยู่ละ
มันหยิบเอาอีโต้แล้วก็มานั่งทำปลา
แต่ว่านางเมียน้อยอยู่ลังยิบไอโอก็มานักตมาปลา
ทำไว้ตาพลอยมาพอก้องแต่หน้าพลอยมาดีใจ
แต่ว่าตั้งวายตาปล่อยมากลับมาแต่หน้าปล่อยมาดีใจ
มาสิ้นโบงหน่อยหน่อย
ช่วยแล้วช่วยแล้วที่มองหน่อยหน่อย
สิ้นโบงหน่อยหน่อย
หน่อยหน่อย
มาหยอดหน่อยสิ้นโบงสิ้นโบงไม่ยัย
แต่ว่าที่มองหน่อยเออหน่อยหน่อยหยอดหน่อยที่มองที่มองได้ยัย
ตาแกงไปแล้วพี่ก็แกงไปแล้ว
ร้อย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 ก็แก้ไหวเร็ว
พุ่งเร็วแกงเร็วอยู่ในยาขาแก้วข้าวเกอาหน่อย
แต่ว่าอุ้งแล้วน้องเอ้ยแก้แล้วตุริยากับแก้วก้าวเก้ข้างเต้
มานั่งลงบัดเจย
ช่วยแล้วช่วยแล้วนางลงบัดใจ
ยืดตีนก้าวในก้าวในปันควาย
แต่ว่านางลงบ่าเออบัดใจยืนติดก้าวในก้าวในบัดไฟ
ใหญ่ตองสองคนประสีหยิบเอาอ้อมีก็มานั่งต่อได้
แต่ว่าใหญ่โตกันเลยว่าปลาซียิบเออมีก็มานังโตได้
ถ้าหยิบมัดแม่ปันควายมันได้แต่พอแต่พอแต่เพียง
ช่วยแล้วหยิบอ่านก้าวมาปัดไฟปัดได้แต่พอแต่พอแต่เพียง
ก็ว่าใหญ่พดก็แม่ส่งเสียงเสียงเออมันดังดังเหมือนที่ซอ
จะ ไม่ว่าใหญ่พอก็กาวตรงเสียงเสียงเออมันดังดังเหมือนเสียงโซ่
เอาผ้าแม่มามวน
เออมามวนเอาป้ามามวน
หน้านวลหยิบผ้าหยิบผ้ามาโอ
ไม่ว่าหยิบปลาหน่อยมามวนหน้านวลหยิบปลาหยิบปลามาเออ
ลำเมวก็แมวรอ
เออโอโรตึนโอโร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 ราชตินน โอโรลูกิโอโรโยโรโอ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 โร โอโร โอโร โยโร โอโร โอโร โอโร
เออควรอรอพวกมึงอีจางลวง ก็ว่าลำเอวโร นี่แรงเหล่าปิวเออคนยิ่งเราตาลำเอวคนแต่เล็กนะคนยิ่งยิ่งต่ำเอวไม่โอโรก็ไม่เอา ก็หวานเลยคนแต่เล็กพี่น้องกับตาเอวไม่ดีก็ไม่เอารู้ไหมใจโลก
ใจอ่ะ
เวลาที่เขาต่ำหน้าต่ำเลยพี่น้องกับพอได้ข้าวได้ได้ก็ต่ำเลยก็มาควัด
วัด
อ้าวแต่ว่ายื่นโตไปเลย เคยมาน้องพี่น้องกับวัดข้าวก็ไม่ได้ทุกเวลาการควัดข้าวควัดเลยพี่น้องกับก็ใช้เอวพี่เลยค่ะ
เกี้ยวกี่ตาย
จริงไหมแม่จริงไหมคะจริงไหมคะแม่
เกี้ยว เกี้ยวเกี้ยว
ใจเลย
อันตะวาตึงเอวดีจริงกันได้เมียเร็ว มันยังไม่ได้
กูเกือบได้เลยแล้วแต่มันได้พวกอื่นละก่อน
จ่าใจแย้มยิ่งนัก โรพี่
นี่เออมันอย่างนั้นมันอะไรได้
เออเออ
มันผิวไม่โรตีผิวโรผิวเขาพูดได้ลาวไม่โร ได้เมียไปอยู่เออ เดี๋ยวตรงกลางมันเยอะ
ที่เป็นตรงมั้ย
ไม่ใช่เป็นตรง
คนละคนลาวนี่
คนละตรงเอ้ยคนละกุ้นกันอันนี้อันนี้ล้านตรง
ลาดตรง
ไปตากันในโลกโนราอืมจัดแล้วที่นี่กัน
อืม
แฮ่
ได้กัน
ไม่ได้กันดี
โอ้ไม่ได้กันตี
บอกว่ารักกันพี่น้องกับยู
จุบกัน
อยู่ไม่จะจุบกันที่ไม่จะโอ้ยก้มละลูกเออ ว่าตกลงปลงใจคบกันได้หกเดือนพี่น้องครับ
มันดื้อ
ตัดสินใจเล่นกับเมเลยว่าเนี่ยตัวนี้นะเมเออเมเออพวกมีเอาไปลูกไป
ตัดสินใจแล้ว
เออเขาตึงกระตามปูโปตามร้อยมันเรียบร้อยว่าเออเอาตกเต่าร้อยปันนูปันรำโนราจมตึงเล่นกับผมเลยว่าป้อน
โป้นะ
ป้อน ป้อนมันป้อนการถปะนั่นเอง
เรียกว่าตู้เย็นเหล่า
อ๋อต่ำปลื้อโยนี่มันต้องก้าวอยู่ทำไมมันต้องป้อน นากาจุ่งจัดเป็นในบิว เนี่ยเราแต่รำโนราอยู่ร้านนี้แต่กว้าวเท่าใหม่มากกันว่าแต่กว้าวปลายกวากใหม่เพราะเดี๋ยวกว้าอ่าเดี๋ยวกว้าวตากจับอ่ากว้าวครูหม้ออยู่บันนี้นะครับซึ่งมันกล่าวเราเด็กกันว่าเราหัวเจ้าพี่น้องครับ ตุลาจับได้จับหัวเจ้าที่หนึ่งได้จับวัดเย็นที่หนึ่งผิวก็เอ็นเวลาผมทำพิธีกรรมไม่เคยได้จับตัวจับกับเพื่อนเขาซึ่งเขาไม่เข้าใจผิวเออว่าเราเป็นโนราว่าไม่ได้ติดโต้ก็ว่าเออเรานี่ไม่มีเวลงเวลาปันโนปันนันปันนี้เวลาเอ็ดพ้นที่คนนี้เหลือกันพี่น้องกับมันรอยแปดรอยแปดประการจุดตายแล้วรู้ไหมใจ
จ้า อ่า ปั่นหรือ
มันป่ายบ่าวนู่ไปกวัดโยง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 อยู่แล้ว
นี่เอามาในยังยังว่างอยู่คนหนึ่งติดต่อให้
ก็อย่า
อีเปง
อ่ะ ไอ้เปงไหวมันเล่นหน้ากันวะ หน้ากาพี่น้องกับก็ว่าลำอิวตรงโอโรเมกานะตึงวันนี้เราไม่เอาเลยเมียเออบิวเออเอออ่ะพวกเราที่นี่เรา
อ่ะไปบ้าบ่ได้อยู่
แปดคนโคนเรายังอยู่ครบไอ้พวกนู้น
เป็นคนนู้นเนาะ
แกดูดีอย่างนี้โอ้
มันตาเป็นปลาได้เตียงเร็ว
อ่ะ ไม่ใช่บวชกันไว้ลงนะครับเอาบิวคอยเล่นเราแต่เรื่องนี้แต่เดี๋ยวจะคอยลือกันเราเป็นเรื่องเราแต่มาลือกันปลานี่เราจะได้เป็นเรื่องเรา
ว่า
ก็ว่าละเมละของแม่โอโรทวนลำคอละของเจ้ากลมกลม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว่าลำเอวก็แก้วก็เรือเรือลำคอก็ลำคอกลมกลม
เสียเอ้ยน้องเอ้ยเสียที่พอปาจะนี่ละปานี่เสียทา
เทวาเดียเอ้ยน้องเอ้ยเดียตีก็มาปาดีปาดีเดียตา
เสียไล่ทีแล้วเพื่อนเราเออ
ได้ไล่ตีไล่ตีไล่ตี
มันอุปมาละเมิดมาเสียเจน
ได้ว่าไล่ตีนั่นแหละ อุปมาละเมิดมาเตี้ยเจนเตี้ยเจนแล้วเตี้ยเจน มาเตี้ยเจน
เสียทีเราเพื่อนเรามันอุปมาละเมิดมาเสียเจน
ไม่ว่าเตี้ยตีเตี้ยเจนแต่ว่าอุปมาละเมิดมาเตี้ยเจน
ก็ว่าแต่ไรพี่แต่ก่อนชัยยานครเราไม่โอนในเลย
ไม่ว่าแต่ไรเนาะแต่ก็ใจยานครไม่เอาในแรง
อุปมาเมื่อมาเสียเจน
ได้อุปมาละเมิดมาเตี้ยเจนจักจักเป่าจักเป่าร้อนมา
ไม่มากไม่ลุ่มพอมาต่อด้วยมาด้วยมาดัดยาน
ไม่ว่าหมายมาต่อลุง พอต่อด้วยไม้มาดไม้มาดด้านยาง
นี่ไม่มาทองล่าง
ตอกล่าง
มาโต้ด้วยยางด้วยยางแดงเอ้ย
ไม่ว่าไม้มาดเนอะตอกล่างต่อด้วยไม้ยางไม้ยางแดงเอ้ย
เรามาเล่าเรื่องน้อยยางแดงยังมีเต้แดงเต้แดงรอคอ
ไม่ว่าเราเรื่องน้องเอ้ยยางแดงอย่างมีแต่แรงแต่แรงหลอกคอ ลุกลุกรอรอลุกลุกรอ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 ลุกลุกรอรอ ไม่ว่าลุกลุกเนอะรอรอเราขอบได้ยางได้ยางแดงเอ้ย
เรามาเล่าเรื่องแม่ยางแดงมันยังมีเต้แดงเต้แดงกลางปี
ไม่ว่าเราเรื่องน้องเอ้ยยางแดงอย่างมีแต่แรงแต่แรงกลางปีก
ลบลบมาลีกลีกมันกลางปีกว่ายางลายยางแดง
เออลับลับหน่อยเล็กเล็กกลางปีกไก่ยางไฟยางแดงเอ้ย
เรามาเล่าเรื่องแม่ยางแดงยังมีเต้แดงเต้แดงกินควาย
ไม่ว่าเราเรื่องเอ้ยยางแดงอย่างมีแต่แรงแต่แรงกินควาย เอ้ย ตาตาย ไม่ว่าจิกลุงหน่อยเอ้ยตาตายกินควายตายยางตายยางแดงเอ้ย
เรามาเล่าเรื่องแม่ยางแดงปีนี้ก้าวแพงแพงไม่ได้ค่ะ
ไม่ว่าเราเรื่องน้อยยางแดงปี ไม่ได้คา ไม่ได้คา เรียนกันโรงพยาบาลที่กามาอุดสัตว์ด้านที่พี่ร้องแล้ว จัดจ้านตะกะ
อ่าแม่ครัวนะครับไม่ทราบว่าใส่ไรโลโคกินค่ะ
กัญชา
ไม่ตายมันโรไปที่วันนี้ไม่ปักเอิร์ดบทรู้คืนนี้กับตีที่เจ้านายเจียได้ตายแน่นอน
เตรียมตัวค่ะ
เออ เพราะว่าตัวพี่ก็มาทำนาลาดข้าวมามาตายก็มาตายข้ารัว
ก็ปีมาทำนาลาตายด้วยมานะด้วยมันข้ารวง ถึงดำลง ไม่ว่าดำลงแต่ปูมันการกินติดตลาดมาลาดน้ำตัว
เพราะว่าตีมาแม่เออปล่อยรวงควายเออมาลวงลวงเอาข้าว
ตีมาหน่อยเออข้ารวงไปเออมาลวงลวงเอาข้าวกิน
ออกไปเลยนะน้ำตามันไหลมันไหลลงรินริน
ไม่ว่าออกไปหน่อยเออแล่หน้าน้ำตามันไล่ไล่ลงรินริน
ทำนาก็ไม่ได้กินมาเสียเรียวเสียแรงเสียแรงน้องนะ
ทำนาแล้วก็ไม่ได้กินเสียเดียวเสียแรงเสียแรงน้องนะ
เขาว่าโซ่เอ้ยแม่โซ่กังน้ำคางมันกังข้างบนชายคา
มันแล้วโตเอ้ยน้องเอ้ยโตกันน้ำตามันล่างล่างลงใจค่ะ
ตบตบเดือนลงมายังคำไม่รู้ก็ไม่รู้เต็มมอง
ไม่ว่าตบตบมันแล้วก็ลงมาอย่างทำไม่เต็มเออ
โอ้อานิจจาแม่กุ้งชนหลังบางกับพี่หลังบางกับพ่อ
ไม่ว่านิจาน้องเอ้ยกุ้งจนหลังบางก็พี่หลังบางก็พ่อ
บางถูกบางต้มหลังบางมาป้อมป้อมสาเบื่อนกัน
ไม่ว่าบางตัวน้องเอ้ยบางกลมหลังบางก็พ่อพ่อเธอมันเคย
อานิจจากุ้งชน
นิจากุ้งจน
แกอ่อนมาล่อนล่อนเหมือนใบไม้
จาน้องเอ้ยกุ้งจนแก่อ่อนมาล้นล้นเหมือนใบไม้
บางเจ็บบางกายหลังบางเมียตายเมียตายก่ ผัว
เทวาบางเจ็บเออบางตายหลังบางเมียตายเมียตายก่อนผัว
เราทำบุญแล้วก็ไม่รอตัวและบางบางผัวตายผัวตายก่อนเมีย
ได้ว่าทำบุญนี่ก็ไม่รอตัวผัวตายผัวตายก่อนเม
แล้วก็ว่าแกแว่นแม่เงินทองล้วนแต่จะสับสับไปสูญเสีย
ีย เทวาแกแว่นมาเออเงินทองหล่นแต่จะรับให้ทุกท
ผัวตายก่อนผัวผัวตายก่อนเมียเราพาเลยเราพาไปก็ไม่ได้
ี เมียตายก่อนผัวผัวตายก่อนเมียอย่างเราป้าได้ก็ป้าไปก็ไม่ได้
และผัวตายก่อนเมีย แต่ว่าสิ่งหนึ่งจริงไหมล่ะแม่ก็ที่เราพาไปไม่นะ
อะ จ้า ไอ้ไรที่พาไป
นี่นะน้องเออนะในชีวิตของการเป็นคน ก็ว่าเกิดแก่เจ็บตายล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังเหมือนปลาตันวาพี่น้องครับ
ค่ะ
อนิจจังวัฏสังขาราสังขารของเราพี่น้องครับล้วนแล้วแต่อนิจจัง
ใช่ค่ะ
เราเกิดมาพี่น้องครับชีวิตของทุกคนทุกลมหายใจทุกวินาที
ค่ะ
เรากำลังเดินทางสู่หาความตายพี่น้องครับ
มา
โอ้ยมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วค่ะ
มาเร็วเมย์
ได้คนเดียวเมื่อกัน รับเร็วมี ไม่นองอ่ะ
เออก็ได้เมียน้อยรักคนนะพี่นะ
อ่ะ
โอ้ผิวผิวยกขึ้นแล้วผิวยกขึ้นแล้ว
เจ็บตัวตาตึนบอกว่าได้เมียเราต้องคนนุ่งปีนูช่วยคนเล่าเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับมาลัยรางวัลพี่นะขอบคุณมากๆที่มอบไว้กับผมนะครับนะ
อันไรแกบอกแต่วันนู้นไม่ได้ไป
นำจิตนำใจในก้องปีนะแต่ปีมอบอ้ายนี่ผมจะรักษาไว้เงินซอกรอยที่ปีง่ายมากนะครับผมจะไม่ใจพี่น้องครับจะไปควักเมนะครับนะเออไปควักเมเซเว่นนะครับเมกาจะว่า
อ่ะ จ่ายจ่ายเลยเลย
อ่ะนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะนี่ก็ก้องปีปีได้นะชื่ออะไรนะ
อ่า ปี
อะไรขึ้นเจ้าลูกเจ้าปาบชื่ออะไรวะชื่ออะไรนะพี่ อะ
ฟุก
นี่ออกชื่อคุกเหล่าตุน
ฟุกมันใหญ่คุก
เออคลุก
ฟุก
คลุก
ฟุก
มันออกแต่ว่าควัน
ปอกฟันอย่าขอควายเลย
ฟุก
อ่ะลิ้นไม่ปากโอ
แล้วมันแลกไม่ได้จริงจริงๆมาอยู่
ชื่อปีฟุก
คนสังบรรเราพี่น้องครับนี่ยงจริงๆพี่น้องครับคนสังมันนะเวลาแรงเลยพี่น้องครับก็จะโขลบคำกันต่างหมดมันคำว่าสังมันในจริงแล้วมันออกตรังนะแต่แรกมาตามจริงๆมันออกตรังตอรอหมาหมานมา
มาหาสมโพธิ
มา มาตมโพดพีอะไรมันจะต้องโผล่กระทิน
ไอ้เรื่องมา
ตอรอ
แหวนอากาศ
มานาคา
ต่อนิน
ดอดิน อันนั้น ตอโรมานาคาดองูสังตรัง
ตัวเลยนะ
สัง
ไม่ไม่ตัวงออะไรกันแล้ว
โอ้
โอ้ไหนอะโรงเรียนไหนสอนออูอ่ะ
มันจริงๆพี่น้องกับคนสั่งมาดอมได้แบบนี้จริงโอ้
โอ้
โอ้อ่างเมื่อเวลามันกระดมนี่ไหมมันไม่ออกกระดมนะมันออกกระดมกระดน ตาดน อ่ะดมเดย อ่ะใบรังดอก นี่ก็เรียกอัตลักษณ์ของภาษาจริงๆกับคนสังบ้านเราพี่น้องครับเวลาตรังไม่จะออกสังพี่น้องครับออกสังนี่ผมเป็นคนสังพี่น้องครับบ้านโยน้องสุด
อ่ะ น้องเลยนะ
น้องสุด
น้อง
จริงๆมันหนองตรุด อ่าโจโจไม่ไม่จ่ายเลยกัน นะครับบ้านน้องสุดที่บ้านในปืนอาชีพปืนสองแล้วก็ซ่านซาด
อ่ะ เปิดได้นะ
คนสังบ้านเราพี่น้องครับมันเล่งอยากขาเล่งแบบเล่งปัดซ่าบ้านเราเลยนะมันก็พรุกเนี่ย
เปิด
มันเอือมันออกฟลุก เนี่ยนะมัน ฮะ บ้านอยู่ทางกันอยู่แต่ไหนพี่หลวง
ห้า
อยู่ตะเก้าผมเป็นคนเลี้ยนกับบ้านอยู่ทุกๆอ๋อยันตะเก้าอยู่แต่ไหนอ่ะ
สามเก้า
เนี่ยนะ
ไอ้นั่นก็เป็นจามา
ไว้นับยาอะไรเราเราลาแกกันเลยเนี่ยผม
เคยลาวะ
ต้นโยตระโยยันตะเก้าเรื่องไปได้ไหมยันตะเก้า โยยันตะเก้านะโยโยอำเภอเมืองเลยนะ
เขาสูตร ใช่ยัง
ใช่ยัง ราย นี่ปีบ้าเออต้นหญ้าเจ้าต้นหญ้าเจ้าจูต้นเลยผมตัวยางนี่พี่รู้
ไอ้พ่อลาตาไอ้
อีเป็ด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 
ไอ้ไร ใจละ
เอ๊ะ ใส่เมตามึงติดทหารกันเด้อ
ใจเหยียดเลย เหยียดเลย แล้วความจริงเป้
ตั้มปี
ตั้งใกล้ตั้งใกล้เอาใกล้มาเป็นป่ายัน
ต้นหญ้าเจ้าจูพี่เออ
อ่ะไม่เจือตาจริงกันแหละ
เออ ต้นหญ้าเจ้าจู
เมียทิพร้องเร็ว เหมือนแมวอะนะ
ได้เป็นโกลกเลย ต้นหญ้าเจ้าจูพี่เออเป็นคนชายเรานะต้องรักคนยิ่งไงมากมานะครับหญ้าเจ้าจูตามไม่เลยไม่ดูผู้ชายเจ้าชู้ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ ใครเบียร์พวกมึงได้เมียไหมเออ อ่าอ่าไปลวกกันขวดข้าวขวดเหล้าก็ยิบแล้วเลยแกเจน
ยิบตุ่มมึง
ฮะยิบขวดแก้แล้วแต่แกเจน นั่นกะตึงได้เลยแกเจน
ปวดเล่า
ไม่จ่ายขวดเหล้า
ปวดใจไปได้เลยนะ
ฮะ ตึงละโตปลาโก้ละกูตอบเลยบอสโดรา ไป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 ไม่ได้ไปไปได้โดนไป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 
อันนั้นนะวุฒิลา
ไป
ตา ฮะ
ไม่ใช่ก็ขึ้นบ้านไม่ดิเรา
ไม่ดูเอ๊ะจะแบบเราอยู่
อ่าอ๋อว่าเรื่องว่าคนเราพี่น้องครับนะกำลังเดินหน้าก็เรียกว่าทุกวินาทีพี่อูนะ
ค่ะ
สัจธรรมความเป็นจริงพี่น้องครับ บางคนพี่น้องครับโยคิดว่าเอออายาโยรักจ้ามสิบคนก่อยตั้ม อ่ะก่อยเล็กก่อยตั้มต่อเจ้าพี่น้องครับแต่ห้ารู้ไม่พี่น้องครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าแล้วนะครับปมาโตมัจจุโดปะตังความประมาทเป็นรุ่นในความตายมนุษย์เราพี่น้องครับอย่าประมาทเด็ดขาดความตายพี่น้องครับโยแก่ลมหายใจแต่ไม่หายใจแต่ก็ตายเดินว่าเจอผมไม่พี่รู้นะครับนะชีวิตของคนพี่น้องครับสั้นแสนสั้นบางคนพี่น้องครับโยกันว่าเจ้าประวัติเย็นบึ้งแล้ว
อ่ะ ค่ะ
อ่าบางคนก็มองเทงลงแล้ว
เหมือนเหมือนจะยืนวากรอนแบบเดียวแบบนี้ปลุกเลยนะ
ก็มันอย่างมากแหละแต่ไม่ใหญ่คู่กันแล้วกัน แต่ตาตึงไม่เดี๋ยววะ
ตึง
บางที่ก็นอนนอนเมาแล้วก็กลิ้งแล้วก็มัดนมมาใจก็ยาก
อ่ะ
อะ
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่พวกเล็กโผที่พวกเล็กโผนู่นู่
คนนั้น
อ่ะไม่พอเราไม่เอาเมาที่
ผู้หนาเกต
โบหนาเกตนู้ผมเล็กกัน โบครูดโบได้ปลานู่นู่ ฮะ คำไม่ใช่พวกเล็กโผที่พวกเล็กโบหมาครูดนู่ ตึงไม่ได้กันเจ้าเอาไม่ไม่ยองไอ้ไอ้